แดงบ่ล่ะ
อายุแต่ยังหมด
ร้อนเลย
บ้านเถิดจามัดเตี้ย
อืม ไปเลย ไปไป
เฮ็ดน้ำตกรถ
ยัง
มันเงียบกลางคืน
มาตัวซะ ตั้งมือมานั่งนี่ นั่งครับ มันก็สิเสียบแต่ตัวนี้เลย
อืม
ใหญ่นุ่มดี ตั้งมานั่ง อยู่ โรซา มือลากเข้าไปเลย นั่งดิ เอานั่งลง นั่งนี่แหละ เอาไว้อีก มันค่อยถึง เอาอีกคนละนั่นครับ เอาซะ กินไปเรื่อยๆ
อันครับ
มาเลย
มาครับ
โอ้ มันเทียหน้าย่างครับ นี่ก็คือ เอ้า มันแท้มือคือ ปันหมูจ้ะ
ก็ผักหนามเจ้า ครับ
นั่นหมด ครับ เห็นหมด ครับ ครับ วัวคันแทนาครับ มีเนื้อด้วยครับ ส่วนหนึ่งครับ ข้างๆกันนี่แหละครับ ก็จะลาบ ก้อย ไส้เลือด เรากินอันนี้ก่อนครับ อันนี้ก็ ให้เบิ่งบรรยากาศซื่อๆเลยครับ น้ำเสากินหลายคน ผู้หนึ่งกำลังย่างอยู่ ตามที่จีบกันเทียนะ อู้ ตับ
ครับช่วงสิงาบปากยากน้อยนึง
ใหญ่มาตั้งที เอาบาน ใส่เลย ไม่นุ่มดีเหรอ
ตับงัวแก่วะ
หัวผสมกัน
อืม
หัวเป็นตัว
โอ้ตัว
ไอ้เลือด
โดนตัว
ตับ ผู้เบากินตับ หอมอยู่เนี่ย ตับอะไร
ของแพ้ว
เอาไม่ถึงว่า พี่น้องไม่เห็นนะ
เนี่ยกินเนี่ย
เดินพี่น้องครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว มาทำมากินเนื้อกินเนื้อเหมือนกัน
ผักอยู่ทางพี่ครับผัก ได้ป่ะผักอันนู้นมา
โดน
มาดวนครับ
อยากกรอกผักแก้วมีไว้ครับ
ไปกระดวนกัน ใช่ครับ ผักแพ้วครับ ผักกระเจ้า ผักแพ้ว
เออ
มันไฟเลือดดิ มันไฟอย่างก่อน นี่
ผักแก้ว
มันไฟเลือดดิ นั่นดูอยู่ ผักแพ้วครับนะกิน เพราะว่า เอาบรรยากาศครับ ตับ เอาว่าสาดจิ้มตับ เอาผัก
ทำในหวานมั้
อะไรอยู่ตับ ทำแต่ว่ามันบ่นั่นไปแล้ว
สดเลย
เอาเจ้าข้าวมาครับ แล้วนั่นถึง
หวานดีอยู่ ผักกาดหนังอยู่ เอาผักกาดผักคัก เนาะ
ขาว เปียง
หอมบ่มีกินข้าวหรอก
หืม
มันบ่มีกินข้าว แต่ว่ามันบ่ มันบ่ได้
เนี่ยมันก็หัว กินอะไรเสีย
บ่ โอ้ท่าตัวละ มันใช้น้ำบ่หยามไม่เห็นเพราะ กินรุ่นแล้ว30จิบย่างครับ แค่ขนาด กินท่าแดดครับนอนนี่ บรรยากาศสดใสย่ำเช้าครับ
ได้แขวดีกับซ้ำบ่ ยังบ่ได้
ผักสดๆครับ ใบผักกระโดน นี่ผักแพรว ครับ นี่ผักชีครับ ผักออกมาพอดี ชี นี่ครับ
โอ้ยมา
เอาตับใส่นี่ครับ เอาตับใส่นี่แล้วครับ ตักน้ำจิ้มใส่ครับ เอาโยยตับครับ นี่
สวย
ช่วยโยยตับนี่ครับนะครับไหลเขาเลย ผมก็ถามแล้วมึง
จำแลนเรียบไปเลย
หอมเขาท่าด้วย บอกเปรี้ยว
เรียบไปเลย
เนื้อเลือด เอาจี้
เอานี่ครับยอดกอใต้กออยู่ครับมีกันครับ ยอดกอแบบนี้ เกี้ยกับพ่อยังกินได้เหรอครับก็ยังแบบ นี่ก็ลงท้องบ่
อาหารไหนแล้วบ่เนี่ยเป็นย่าง100 บาท ม้าม หมู โอ้ที่เส้นก็ ไหนก็เลย อืม
30 กีบครับ อ้วนว่าอ้วนตัวนี้ กินมึงนะ
เฮ้ย เอาก็
ไหลมาไหลไป น้องจ้า เรื่องขาช่วง
ไปเรือไป
พี่น้อง
ไปเรือไปเลย กาแฟ
ทางไหนทางไหนทางคุณมันเจ็บ
ที่เรือที่
ไหลมาไหลมาพี่น้องไหลมา นี่แซ่บครับโอ้ตับ อย่างเจ๊ใบครับนี่30 กีบ อันนี้นะมีขบครับ กินงัวมันต้องมี ถึงว่าต้องได้ตับทางในกีบกันแท้นะครับ เพราะว่าแซ่บอยู่เครื่องในครับ ของแซ่บโอ้ยผายมวนครับ
ออกงัวครับนี่สุดยอดเลย
ตะพองงัวเขาถามว่าตะพองงัว เอาครับแก่ข้าวแก่หยังก็ได้ครับเด้อ
เปรี้ยวเอียงสุดยอดย่อยสลาย
แต่น่าจะเป็นจำมันบ่ ทางของ มันเหงาทางออก เหงา อืม เออ เราไปเสียงเขาหูมึง
ใจดี
เราถ่ายทำไมครับไม่เห็นเราครับ นี่ครับ ผมพันตับอยู่เฉย
ให้ดูดจุ้มเลือดกินดิบนี่ก็ว่ากินยากกินยาก
ไปเลือด ผักแพรวครับ ผักชีครับ ยอดกอกครับ เอาเหยียกให้มันครบตามที่ยอดกระดวนครับ เอาถ้าเดี๋ยวยอดทั้งหมดนั่นใช่เนาะ
ผักคุณเลิศนะ ให้จะปูนะครับผม
ยอดสะเดา ว่านี่ ตับครับ ได้นี่ครับ เห็นว่าครับ นี่ก็น้ำจิ้ม
อยู่
อยู่ไว้ลาบโอ้ยผมว่าเห็ดแบบไม่เลย
ตาม น้ำจิ้มเราเห็นแบบนี้เลยเนาะ นี่ผักก่อนไปความน้องกินเลยแบบ
อาจจะเจียมกับพริกดิบว่ะ
มันมีของยัง
หอม ผัก แพรว นี่ครับ ไปอยู่ เอาเราตาอยู่ อยู่ตับ เอาใบยังไงนะเอาใบหน่อยหลายหนึ่ง จ้ะ น้องเดียวก็ อ้วน
ต้องกิน อย่างนั้น อย่างปลาเผาคล้ายๆกันแหละ เราเยี่ยมตาม
เอาดูแซ่บๆมึงรู้ เอามันครบผักอ่ะ หอมนิดโอ้หูแล้วมันมือหลังเอาแบบนี้เอา ทำแปะสากง่วนล่ะ
ใช่ครับว่า
เอา ได้เลย ไปครับเราถ่ายกินของกินน้ำเลยครับช่วงมื้อนี้ก็ได้ว่าเป็นยังดอก
เพราะมันคนเนี่ยจมเป็นลิงนี่ยัง จมเดียวเดียวเลย
ส่วน ว่าที่ ให้ โอ้เพิ่นแบบนั้นครับเพิ่นบ่ใช่ผม เอาครับ มื้อนี้ก็ล่วงเลยเวลามาโดนแล้ว ครับคือกินบ่เบิดดอกครับกินน้ำใดก็มันก็สิกินให้เบิดมันก็บ่แม่นครับคือมันก็ล่วงผมเฮ็ดคันเฮ็ดกินให้เบิดมันก็สิเป็น20นาทีคนสิเบิ่งทำได้ไหลครับแล้วก็ทักทายกันไปครับสำหรับมื้อนี้ผมก็เว้าซ่ากันเลยขอลาก่อนครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ เจอไหมครับ กินเป็ดกินไก่กินหยังไปครับตามความเหมาะสม